สวัสดีครับ สเก็ต ดีไซน์ บาย อาจารย์สืบนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมาถึงหัวข้อการเขียนจมูกนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของจมูกเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายลักษณะนะครับ ลักษณะการเขียนตามวัยนะครับ การเขียนจมูกนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการทำเป็นรูปห้าเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลดละตัดทอนนะครับ จากความที่เป็นเสมือนจริงนะครับ ที่เป็น realistic นะครับ ไม่ว่าจะเป็น realistic แบบจมูกยาว จมูกผู้ใหญ่ หรือเป็นจมูกเด็กนะครับ หรือเป็นจมูกของคนทางยุโรปนะครับ หรือว่าฝรั่งนะครับ ก็จะถูกลดละตัดทอนลงในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นจมูกของคนเอเชียนะครับ แบบนี้จะเป็นลักษณะของจมูกของคนยุโรปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของจมูกของเด็กนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการลดละตัดทอนนะครับ เราสามารถเอาไปใช้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการเขียนนะครับ ในการเขียนรูปแบบของหุ่นแฟชั่นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูถึงวิธีการเขียนกันก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเอาตัวอย่างไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าวิธีการเขียนจมูกนั้นเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเขียนรูปห้าเหลี่ยมนะครับ พยายามทำให้ง่ายครับ ขึ้นเป็นรูปห้าเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ ขีดเส้นตรงกลางนะครับ เพราะว่าจมูกเนี่ยต้องมีสองข้างที่เท่ากัน ขีดเส้นขั้นตรงนี้นะครับ เป็นขอบของจมูกนะครับ จากนั้นกำหนดเส้นดั้งของจมูกนะครับ กำหนดเส้นดั้งของจมูกนะครับ กำหนดตรงปลายของจมูกนะครับ จากนั้นกำหนดรูของจมูกนะครับ <laughs> ส่วนรูของจมูกนะครับส่วนสันฐานนะครับของดั้งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เขียนด้านข้างลักษณะแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เป็นจมูกแล้วครับ เรียบร้อยครับ พยายามเขียนให้ง่ายครับ อย่าเขียนให้ยากครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจมูกอีกอันหนึ่ง ส่วนในทางการนำไปใช้งานนั้นถ้าเกิดต้องการเขียนเขียนแบบรวดเร็วนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเขียนแบบรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ลดละตัดทอนในส่วนที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ลดละตัดทอนในส่วนที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ใช้เฉพาะส่วนที่เราจำเป็นเท่านั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าในงานออกแบบเนี่ย บางทีนักศึกษาจะต้องได้เขียนแบบวันหนึ่งหลายร้อยหลายพันรูปนะครับ ก็จะลดละตัดทอนลงนะครับ ครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนจมูกนะครับที่ใช้ความรวดเร็วในการเขียนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้งาน ครับจากนั้นเราก็จะมาถึงการเขียนปากนะครับการเขียนลักษณะของปากเนี่ยถ้าเราต้องการเขียนแบบ realistic จริงๆนะครับก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการเขียนในเชิงของวิจิตรศิลป์นะครับ ซะมากกว่าที่จะเป็นการเขียนใน แบบศิลปะประยุกต์นะครับ ก็จะมีการลงแสงลงเงานะครับให้มีความเหมือนจริงลักษณะแบบนี้นะครับ ปากมีหลากหลายลักษณะครับมีทั้งปากที่อุ้มอิ่มนะครับ ปากที่เป็นปากแบบปกตินะครับแล้วก็ปากเล็กแบนนะครับลักษณะของปากก็จะมีแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับวิธีการเขียนปากก็ง่ายมากครับขึ้นมาเป็นรูปหกเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ กำหนดขอบตรงกลางนะครับ กำหนดขอบของปากนะครับ กำหนดความเอิบอิ่มของพิของริมฝีปากล่างนะครับลักษณะแบบนี้ เขียนให้ใหญ่ขึ้นจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับมาดูวิธีการเขียนปากกันนะครับ วิธีการเขียนปากนะครับอันดับแรกขึ้นเป็น หกเหลี่ยมก่อนนะครับ ขึ้นเป็นรูปหกเหลี่ยมก่อนนะครับ พยายามทำให้ง่ายครับ ขึ้นเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ขีดเส้นตรงกลางครับสองข้างซ้ายขวาต้องเท่ากันครับ ขีดเส้นสามเหลี่ยมลงตรงบริเวณตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกำหนดจุดครับกำหนดจุดซ้ายขวานะครับเป็นมุมปากนะครับ แล้วถึงจะขึ้นเป็นริมฝีปากด้านบนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละท่านอยากให้ริมฝีปากนั้นออกมาอวบอิ่มแค่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ ขีดเขียนลงไปได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบของริมปากบนนะครับ แล้วก็จะมาขอบของริมปากล่างนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่ทำไม่นานนะครับจากนั้นก็ให้แสงให้เงานะครับ ให้แสงให้เงานะครับ โดยที่บางท่านอาจจะใช้วิธีการขีดลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อช่วยความเป็นริมฝีปากล่างมากขึ้นหลังจากนั้นก็ค่อย ลงน้ำหนักเงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนปากแบบลักษณะง่ายๆนะครับซึ่งนักศึกษาสามารถเอาไปใช้ ในการเขียนหุ่นแฟชั่นได้ง่ายมากขึ้นนะทีนี้เราจะลองเขียนให้เร็วขึ้นนะครับ เราจะลองเขียนให้เร็วขึ้นในกรณีที่เราจะต้องเขียนรูปวันหนึ่งหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยรูปนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเขียนแบบเร็วๆมากขึ้นนะครับแต่ใช้โครงสร้างลักษณะแบบเดิมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอาจารย์สืบจะลดละตัดทอนนะครับ พยายามจะไม่ไม่ไปยุ่งกับส่วนที่ไม่จำเป็นมากนักนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้เขียน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย รูปนะครับ ต่อวันนะครับ ในกรณีที่เราไปเป็นดีไซเนอร์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อใช้ในงานออกแบบนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการออกแบบมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็จบบทเรียนกันไปนะครับสำหรับการเขียนจมูกและเขียนปากในสัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ